สวัสดีครับ วันนี้ประเด็นของอเมริกันเกมที่อยากจะมาพูดคุยกันเนี่ยก็เป็นเรื่องของพ่อลูกใน NBA เอาไปโยงกับข่าวของทางเลบรอนเจมส์กับ Bronny James นะครับ แม้ว่าทั้งคู่นั้นเพิ่งจะได้ลงเล่นร่วมกันในฐานะของพ่อลูกคู่แรกในประวัติศาสตร์ แต่มันยังเป็นแค่เกมอุ่นเครื่องนะครับ ต้องรอว่า ในอนาคตข้างหน้าบรอนนี่จะมีเส้นทางของเขาในรูปแบบไหน จะสามารถได้ติดทีมแข่งในฤดูกาลปกติมากน้อยเพียงใด เราไปย้อนอดีตดูพวกบรรดาพ่อลูกดังๆของ NBA กันนะครับว่ามีคู่ไหนที่น่าสนใจบ้าง ซึ่งแน่นอนถ้าเราพูดถึงเรื่องของพ่อลูกแล้ว ก็ต้องนึกถึงตระกูลของเคอรี่เนี่ยแหละครับเดลเคอรี่สเตฟเฟนเคอรี่และก็เซธเคอรี่ โดยทั้งสามคนเนี่ยคำจำกัดความของตระกูลนี้คือความแม่น เดลเคอรี่เนี่ยเล่นอยู่ใน NBA ถึง สิบหก ฤดูกาลเลยนะครับ แล้วก็เคยได้รางวัลเป็นตัวสำรองยอดเยี่ยมแห่งปีเมื่อซีซั่น หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม เก้าสิบสี่ แล้วก็เขายิงระดับ สาม แต้มลงแบบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นอย่างน้อยเนี่ยอยู่ถึง เก้า ปีด้วยกัน รวมทั้งที่เคยแม่นที่สุดเนี่ยก็คือเมื่อช่วงซีซั่น เก้าแปดเก้าเก้า ตอนนั้นลงไปถึง สี่สิบเจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ แม่นที่สุดในลีกเลยนะครับ แล้วจนถึงปัจจุบันเนี่ย เขายังเป็นคนที่ลงแข่งให้กับชาร์ลอตต์ฮอร์เน็ตมากสุด ยิง สอง คะแนนลงให้กับฮอร์เน็ตมากที่สุด และไอ้ช่วงที่เขาอยู่ที่นั่นอยู่ยาวนานเลยนะครับ อยู่ตั้ง เก้า ปีเนี่ย ก็มักจะพาลูกชาย สองคน สเตฟเฟนกับเซธเนี่ย ไปตุ้มเตี้ยมอยู่แถวนั้นอยู่บ่อยๆ แล้วท้ายที่สุด ลูกชายทั้งคู่นั้นก็มากลายมาเป็นตัวมือปืนในวงการ NBA ได้เลย อย่างเซธเนี่ยเข้ามาในลีกตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม นะครับ จนถึงปัจจุบันเนี่ยยิง สาม แต้มลงต่ำกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพียงแค่หนเดียวแค่นั้นเอง ส่วนอย่างสเตฟเฟนนะครับ เข้ามาในลีกเมื่อปี สองพันเก้า รวมแล้ว สิบสี่ ปี แล้วก็ยัง ต้องเดินหน้าต่อไปเนี่ยสเตฟเฟนยิง สาม แต้มต่ำกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพียงแค่ สอง ครั้งแค่นั้นเอง แล้วก็แน่นอนในตระกูลเนี้ยก็ต้องบอกว่าเชฟเคอรี่หรือสเตฟเฟนเคอรี่ คือลูกชายที่ดังที่สุด ประสบความสำเร็จมากที่สุด เพราะได้มาถึง สี่ แชมป์ติด All Star ไปทั้งหมดถึง สิบ สมัยนะครับ ติดทีมยอดเยี่ยม NBA สิบ ครั้งด้วยกัน แล้วก็เป็น เอ็ม วี พี อีก สอง หนในฐานะของผู้เล่น Golden State Warriors เมื่อปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ทางฟากของสเตฟเฟนเนี่ยกลายมาเป็นตัวที่ยิง สาม แต้มลงมากที่สุดตลอดกาลของลีกด้วย เขากับน้องชายเนี่ยเคยดวลกันนะครับใน NBA All Star เมื่อปี สองพันเก้า อ่ะ สองพันสิบเก้า นะครับ ตอนนั้นเล่นกันที่ชาร์ลอตต์ก็เป็นบ้านของทั้งคู่ในสมัยเด็กเนี่ยแหละ ปรากฏว่าสเตฟเฟนเคอรีนั้นจบเป็นอันดับที่สองนะครับในการยิง สาม คะแนน ส่วนเซตนั้นไม่ได้ผ่านในการแข่งรอบแรก ส่วนพ่อลูกอีกคู่หนึ่งที่ควรจะต้องพูดถึงกันก็คือโจไบรอันกับโคบี้ไบรอันเนี่ยแหละครับ โจแบรนด์เนี่ยหลายคนก็คงรู้ว่าเขาเองเคยมาคุมบาสเกตบอลทีมชาติไทยเรามาก่อนด้วยซ้ำไป เขาเองเนี่ยก็เคยเป็นอดีตผู้เล่นของ NBA อยู่ แปด ฤดูกาลด้วยกันนะครับ โดยเริ่มแรกเนี่ย Warriors เป็นทีมที่ draft แต่ว่าทาง Sixers เอาตัวเข้าไปในการเทรดนะครับก่อนเปิดฤดูกาล เขาอยู่ที่นั่นเนี่ย สี่ ปี แล้วก็อยู่ในชุดที่เข้าชิง NBA เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะครับ แล้วก็ไปอยู่กับ San Diego Clippers ซึ่งปัจจุบันนี้ก็คือ แอล เอ Clippers อีก สาม ฤดูกาล ท้ายที่สุดเนี่ยก็ไปอยู่กับ Houston Rockets ก่อนที่จะต้องไปตะลอนอยู่ที่ฝรั่งเศสกับอิตาลี ซึ่งที่นั่นแหละเขาก็ได้ปลูกฝังความเป็น คนที่เชี่ยวชาญในเรื่องภาษาภาษาต่างชาตินะครับให้กับโคบี้ในสมัยเด็ก ส่วนโคบี้เองเนี่ยโดน draft อันดับที่ สิบสาม นะครับ โดย Charlotte Hornets แต่ตอนนั้นเนี่ยทุกคนก็รู้อยู่ว่าทาง Hornets เนี่ย draft มาโดยที่เจ้าตัวนั้น ไม่มีทางที่จะเล่นให้กับทาง Hornets แน่ เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก นะครับ สุดท้ายเลเกอร์ก็เอาเขาไปครอง ยี่สิบ ปีนะครับที่โคบี้อยู่กับทางเลเกอร์ก็สร้างตำนานต่างๆมากมาย ได้แชมป์ไปทั้งหมดถึง ห้า สมัยนะครับ ติด All Star ไปทั้งหมด สิบแปด ครั้งด้วยกัน แล้วก็ติดทีมยอดเยี่ยม NBA อีก สิบเอ็ด หน มาถึงพ่อลูกคู่อื่นๆกันบ้างครับ ก็มีริกแบร์รี่กับเบนแบร์รี่ ริกแบร์รี่นี่ถือว่าเป็นผู้เล่นที่เคยอยู่ทั้งลีก เอ บี เอ กับลีก NBA นะครับ สไตล์ของเขาเนี่ยถ้าใครเคยเห็นเนี่ยเขาจะเป็นคนที่ชู้ลูกโทษแบบเขาเรียกว่าลูกควักกะปิ ซึ่งในวงการปัจจุบันเนี่ยไม่มีใครเล่นกันแล้ว ทั้งนั้นที่มันเป็นท่าในการยิงโทษที่แม่นนะเขาติดออลสตาร์สิบสอง ครั้งเลยนะครับ แล้วก็คนพ่อเนี่ยจะสามารถที่จะทำคะแนนเฉลี่ยอย่างน้อยๆ ยี่สิบ แต้มนะครับ ได้ สิบสอง จาก สิบสี่ ซีซั่น แล้วช่วงที่เขาพีคสุดเนี่ยก็คือฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก หกสิบเจ็ด ครับ ทำไปถึงเฉลี่ยใน สามสิบห้า แต้มด้วยกัน ส่วนเบนบารี่ลูกชายนะครับ ก็ถือว่าเล่นในวงการเนี่ยนานจริง สิบสี่ ฤดูกาลได้ สอง แชมป์ด้วยกับสเปอร์ แต่เส้นทางส่วนใหญ่นี่จะเป็นตัวสำรอง ก็จะอยู่ในชุดที่สเปอร์เป็นแชมป์ปี สองพันห้า ตอนนั้นลงเล่นไป ยี่สิบสี่ นาที แล้วก็ปี สองพันเจ็ด ก็จะลงเล่นอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดแปด นาทีด้วยกัน คู่ต่อมาครับ ไมเคิลทอมสันกับเคลย์ทอมสัน ไมเคิลทอมสันนี่เป็นผู้เล่นที่เกิดต่างชาติคนแรกเลยนะครับ ที่ถูก draft อันดับหนึ่ง เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด เขาอยู่กับ Portland Trail Blazers อยู่ตั้ง แปด ปีเลยนะครับ แล้วโดนเทรดไปสเปอร์ แล้วก็ท้ายที่สุดไปอยู่กับเลเกอร์ส ที่นั่นเนี่ยเขาได้ สอง แชมป์กับเลเกอร์ ปี แปดแปด ปี แปดเก้า ในฐานะของตัวสำรองคาริมอับดุลจาบา แล้วก็ retire ไปเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ส่วนทางลูกชายครับ เคลย์ทอมสัน ก็เล่นจนเกือบมาถึงท้ายอาชีพกับ Warriors ทีมเดียวเลยนะครับ ได้ไป สี่ แชมป์ แล้วก็ได้ไปทั้งหมดอีก ห้า All Star นะครับ ที่เขาติดทีม แล้วนอกจากนี้เนี่ยเขายังเป็นคนที่ยิง สาม คะแนนลงระดับท็อป สิบ ของประวัติศาสตร์ NBA แต่พ่อเนี่ยเคยยิงสามแต้มนะครับตลอดอาชีพ NBA ลงเพียงแค่ลูกเดียว แล้วก็นอกจากนี้นะครับ คู่เนี้ย พ่อลูกทอมสันเนี่ยถือได้ว่าเป็นเพียงแค่หนึ่งในห้าคู่พ่อลูกที่ได้แชมป์ NBA ด้วยนะครับ คู่ต่อมาก็เป็นทิมฮาร์ดเวย์คนพ่อและคนลูกเลยนะครับคนลูกเขาจะเรียกว่าจูเนียร์ โดยทางทิมฮาร์ดเวย์คุณพ่อเนี่ยจะขึ้นชื่อในเรื่องของ crossover เลี้ยงบอลเก่งมากติด All Star ไปห้าสมัยนะครับแล้วก็ ติด ทีมยอดเยี่ยมของ NBA อีกหนึ่งครั้งด้วยกัน ผลงานของเขาในการที่ทำแต้มเนี่ยก็ถือว่าไม่เลวนะอย่างน้อยๆยี่สิบคะแนนทำเอาไว้ห้าจากสิบสามปี ช่วงที่ดังเนี่ยก็ตั้งแต่สมัยหนุ่มๆอยู่ในชุด Run ที เอ็ม ซี อะครับของ Golden State Warriors เมื่อต้นยุค เก้าสิบ ที่เกมบุกดุดันมากแล้วก็ขณะที่ทีมฮาร์ดเวย์นะครับก็มาในฐานะของตัวผู้เล่นที่ประมาณสักเกรด B เห็นจะได้ทำประมาณค่าเฉลี่ยสักสิบแต้มเป็นอย่างน้อยเนี่ยได้เก้าจากสิบฤดูกาลแรกในลีกนะครับ แล้วก็คู่ต่อมาก็จะเป็นบิลวอลตันกับลุควอลตันคู่นี้ก็ถือว่าเก่งกาจบิลวอลตันนี่ดังตั้งแต่อยู่ college ละแล้วก็มาประสบความสำเร็จใน NBA ได้ไปสองแชมป์จากสิบปีนะครับเฉลี่ยก็สิบแปดแต้มสิบห้า rebound สามจุดสี่ บล็อกในสมัยตอนที่เบรเซอร์เป็นแชมป์เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แล้วก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งชุดในฐานะตัวสำรองที่สำคัญตอนที่บอสตันเซลติกเป็นแชมป์เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ด้วย ส่วนลุกลูกชายเนี่ยถูกยกย่องว่าเป็นนักบาสที่มีสมองที่ดีมากนะครับเล่นอยู่ในลีกทั้งหมดสิบปีแล้วก็อยู่ในฐานะของตัวสำรองชุดเลเกอร์ได้แชมป์สองสมัยแต่เส้นทางเส้นทางการเป็นโค้ชนั้นน่าผิดหวังนะครับสำหรับทางลุควอลตันคู่ต่อมาครับแกรี่เพตัน กับลูกชายเขาก็คือแกรี่เพตันที่สอง The Glove ทางแกรี่เพตันเนี่ยก็อยู่ในลีกถึงสิบเจ็ดปีแล้วก็ติด All Star ไปเก้าสมัยนะครับติดทีมยอดเยี่ยม NBA เช่นเดียวกันแล้วก็ที่สำคัญเป็นตัวป้องกันยอดเยี่ยมแห่งปีด้วยครับ เขาอยู่ในชุดของ Miami Heat ตอนเป็นแชมป์เมื่อปี สองพันหก ด้วยนะครับซึ่งตอนนั้นได้เล่นอยู่แค่ยี่สิบสามเกมแต่ก็ได้ลงเฉลี่ยอยู่ประมาณยี่สิบสี่นาทีก็โอเคละขณะที่แกรี่เพตันไม่ดังเท่านะครับแต่ก็เป็นสำรองในการที่ใช้เกมป้องกันของเขาเนี่ยแหละครับที่อยู่ใน NBA ได้แล้วก็นอกจากนี้นะครับเขายังอยู่ในชุดแชมป์ของ Warriors เมื่อปี สองพันยี่สิบสอง ด้วยครับปิดท้ายคู่พ่อลูกนี่ก็คงจะต้องพูดถึงอาวิดัส ซาบอนิสกับโดมาทัส ซาบอนิสนะครับ โดยทางฟากของอาวิดัส ซาบอนิสนั้นน่าเสียดายที่ว่าเขามาเล่นอยู่ใน NBA เจ็ด ปีสุดท้ายในอาชีพเนี่ยตอนนั้นเขาเป็นอาวิดัสที่อยู่ในสภาพที่ตัวใหญ่อ้วนกว่าในสมัยที่เขาเคยรุ่งเรือง ตอนที่อยู่กับสหภาพโซเวียต แต่ตอนนั้นเนี่ยโลกมันมีสงครามเย็น แล้วก็ทางสหภาพโซเวียตก็จะไม่ยอมให้ซาโบนิสนั้นมาเล่นใน NBA นะครับ แล้วเขาเองก็หลายๆคนก็พูดนะว่าโดนทางสหภาพโซเวียตนั้นทำลายร่างกายไปจนกระทั่งแทบไม่เหลืออะไรแล้วล่ะ ก็ถึงได้ปล่อยให้เข้าสู่ใน NBA นี่ขนาดแทบไม่เหลืออะไรแล้วนะครับ เขายังมากลายเป็นเซนเตอร์หนึ่งในสุดยอดของทีมเบรเซอร์ในช่วงปลายยุค เก้าสิบ ต่อในต้นยุค สองพัน เลย แล้วก็ ดี เอ็น เอ การจ่ายบอลที่ยอดเยี่ยมเนี่ย ก็ส่งต่อมาที่ลูกชายครับโดมันทัสซาโบนิส ซึ่งก็ติดออลสตาร์ถึงตอนนี้ สาม สมัย แล้วก็ติดทีมยอดเยี่ยม NBA อีกหนึ่งครั้งด้วยกัน ซีซั่นที่แล้วนะครับสำหรับโดมันทัสซาโบนิสเนี่ยก็ทำเฉลี่ยอยู่ที่ สิบเก้าจุดสี่ คะแนนครับ แล้วก็ rebound มากสุดในลีก สิบสามจุดเจ็ด ครั้งกับ แปดจุดสอง แอสซิสต์ นั่นก็คือเรื่องราวของบรรดาพ่อลูกใน NBA ซึ่งพ่อก็ดังลูกก็ถือว่าไม่ขี้เหร่มาเล่าสู่กันฟัง เราต้องรอดูนะครับว่าอนาคตของบรอนนี่เจมส์เนี่ยไม่ต้องเอาแบบขนาดได้สักครึ่งหนึ่งของพ่อหรอกครับ เอาแค่ว่าอยู่ในวงการ NBA ได้สัก สี่ห้า ปีเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นสิ่งที่เขาน่าจะประสบความสำเร็จ แล้วผู้เป็นพ่อนี่ก็น่าจะพอใจทีเดียว ไปดูกันว่าอนาคตข้างหน้าบรอนนี่จะได้ลงสตาร์ท ไม่ต้องเป็นสตาร์ทหรอก ได้ลงคู่กับพ่อของเขาเนี่ยเมื่อไหร่ และตอนนั้นจะเป็นข่าวใหญ่แน่นอนนะครับ เมื่อเปิดฤดูกาลของ NBA ที่จะเริ่มต้นในช่วงของปลายเดือนตุลาคมนี้แล้วครับ